DKS เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมโบ๊ทจาก Steep Family นะครับวันนี้ครับดูเกมครับด้านหลังครับดูชื่อครับ วันนี้ครับเราจะมาทำตาเองครับหรือการทำเลสิกนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูครับเลสิกคืออะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ กดเนี่ยดูข้าง หวาดเสียวแล้วว่าดูครับดูตีมวันนี้ครับเสื้อขาวเหมือนหมอนะฮะแล้วก็ผ้านี่หมอ มาตีมหมอแล้วนะครับ น่าเดี๋ยวดูครับการผ่าตัดวันนี้เป็นยังไงจะซาดิสหรือเปล่า โอ้ย ควันขึ้นแว่นเลยแม่ง มาครับวันนี้เราจะซาดิสหรือเปล่า ควักลูกตาคนออกมา คันไม้คันมือแล้วดูรู้สึกเป็นหมอโรคจิตยังไงไม่รู้ มาครับ
Welcome to Surgery Squad's virtual LASIK eye surgery. I am Dr. Susie. I'll be guiding you through a LASIK eye procedure today.
สวัสดี ค่ะ
LASIK eye surgery reshapes the cornea to provide improved focusing power and reduce a patient's need for glasses or contact lenses.
วันนี้อยู่กับหมอ ซูซี่ อ้าว การทำเลสิกนะครับ
LASIK is performed with a special laser that's used to change the shape of the cornea.
ก็ เป็นการ ยิงเลเซอร์ นะครับ เป็นการ ยิงเลเซอร์นะครับ
The part of the eye that controls and focuses
ให้ จากคนที่เคยใส่แว่นอย่างเงี้ย
By doing so, the focusing
ยิงเลเซอร์นะครับ
the patient's vision is improved.
ให้มันเป็นคน ปกตินะครับแบบ
Our patient already had preliminary
คุณแบบถอดแว่นออกมาได้เงี้ยนะครับถอดแว่นออกมาได้เลย
prescription
นะครับคือคุณไม่ต้องใส่แว่นแล้ว
and she has no
นะครับให้คุณทำเลสิก
eye disease or injury.
นะครับ ก็
This qualifies her as a perfect candidate for LASIK.
มาดูการทำเล สิกครับก็ บางคนไม่อยากใส่แว่นไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์แล้วนะ ครับ
We want to make this procedure as pain-free as possible,
โอ้โห โอ้ ดูจมูกเนี้ย
so we use drops to numb the eye. Can you place a drop into her eye?
ดูหน้ามัน เดี๋ยว น่ากลัว น่ากลัวมากครับ เขาว่าให้เอาเนี่ย ไอ้น้ำยาหยอดตาหยอดเพื่อเหมือนล้างตาแล้วทำให้ตามันชา นะครับ หยอดครับ เสียวแทนแบบ
Even with the numbing drops, it's possible that the patient can feel pressure and mild discomfort.
มันเริ่มก็ เสียวเลยครับ ดูไว้นะครับคนจะทำเลสิกนะครับ คนสายตาสั้นนะครับคนที่ใส่แว่นนะครับ ดูไว้นะครับดูไว้ดู ไว้
So we need to make sure
เป็นความรู้ครับบอกแล้วเกมนี้ มีความรู้ อย่างแน่นอน
Numb area of the eye is clean.
แล้วเขาบอกว่า
Device called
เช็ดตาทำความสะอาด ให้เรียบร้อย
hold the eyelid open wide. So let's get that speculum over the eye.
โอ้ อันนี้ครับคือตัวถ่างตา เวลาคุณเหมือนเคยดูแบบหนังหรืออะไรแบบเวลาถ่างตาอย่างเงี้ยแบบ คุณจะกระพริบหลับตาไม่ได้อ่ะ ไอ้บ้าหลับตาไม่ได้แบบ คุณจะเห็นตลอดในการที่ทำเลสิกแบบหมอเอาอะไรมาทำเราวะเนี่ย
Pain. You might cut or burn.
ถ่างตาแล้วครับ คือมันก็น่ากลัวนะแบบเอาอะไรมาถ่างตาเราอันนี้คือเขา mark
Water-soluble bead
ครับ
provide replacement of
เหมือน mark เหมือนตอนที่เราผ่านมผ่าอะไรอ่ะเขาก็ mark
Now we place a suction ring over the eye.
suction ring โอ้โห ซัชชินลิง อ๋อรู้ไหมก่อนที่ผมจะมาเล่นเกมเนี้ย ผมไปดูคลิปมาเว้ยมีเหมือนทุกอย่างครับเกมนี้แบบจำลองมาทุกอย่างเลยแต่แม่ง น่ากลัวกว่าแค่นั้นเองมันคือที่ทำอย่างนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวนะ ดูของจริงน่ากลัวกว่านี้อีกนะครับก็ อันนี้ครับเอาวางไป
The ring sucks the cornea upward, making it easier to cut.
The Ring เหมือนแหวนนะวงแหวน
The patient's vision
คุณเคยเห็นแบบนูนๆตรงตาเราตรงนี้ป่ะ
dim and blurred while the suction ring is attached.
นะครับมันจะแบบใสๆเขาบอกว่า
For this next step, we're going to slice open a flap on the cornea.
เมื่อกดลงไปตาเราจะ เบลอ เขาว่า
To make the corneal
ถ้าคุณไม่มั่นใจจริงๆนะครับอย่าทำนะครับมันอันตรายมากอันตรายมากๆทำให้
that's attached.
คุณตาบอดได้นะเว้ย นะครับ
We slide it across
ต้องเป็นหมอที่เชี่ยวชาญจริงๆนะเวลาทำอะไรพวกนี้ก็
top Here we go.
ดูใบของหมอดูที่โรงพยาบาลดูความเชื่อถือดูความแนะนำจากเพื่อนนะครับ
We slide the
ต้องหลายๆอย่างนะครับอย่าไปทำมั่วนะผมก็ให้เอาเนี่ย โอ้ย ให้เอาได้เฉือนครับ เฉือนแบบ เฉือนมันออกอะ เฉือนตรงเนี้ย เนี่ย อ๋อ อ๋อ โอ้โห โอ้โห
With the corneal flap cut,
โอ้ย
remove the microkeratome and suction ring and then peel back the corneal flap to expose the middle part.
เขา ว่า เมื่อผ่ามันออกแล้วนะครับแบบให้เอาสลิงออกแล้วก็ให้เอาเนี่ยแบบดึงเนื้อเขาจะผ่าไม่สุดนะครับมันจะเอาแบบเนื้อตรงเนี้ยคุณเห็นไหม เวลาคุณมองเขารู้อย่างเงี้ยมันจะแบบเอาเนื้อตรงเนี้ยนะให้มันบางออก อ๋อ เป็นนึงครับหมอหนีบ
This is the part we'll reshape with a laser.
โอ้ มันต้องแบบ
The computer can
ระมัดระวังนะมือต้องเบามากแบบดึงแบบไอ้นี่ขาดไปทำไงวะ
By analyzing our patient's data,
เขาก็จะเอาเลเซอร์เนี่ยยิงไอ้ตรง ที่แบบมัน
program the laser to tell it how much corneal tissue to remove.
นูนๆเหมือนเบ้าเหมือน แบบ เหมือนเลนแว่น อะนะครับให้มันบาง
A few
ลง
seconds to fire up the laser, and the reshaping process is underway.
เนี่ยนะดูเขายิงนะ ครับ อันนี้เขาบอกว่า เขาต้องใช้คอมพิวเตอร์นะ
Pulses
ครับ
the shape of the cornea in
อันนี้ใช้คนยิงมั่วๆไม่ได้ต้องใช้คอมพิวเตอร์เซตมา
slight
ดูครับเขาจะยิงให้มันบางลงให้แบบเบ้าลงให้มันบางลงเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องแบบ
hair.
เหมือนแว่นเราโดนด่าทำให้มันบางขึ้นแบบให้เบ้าลูกตาเรามันเท่ากันอะ
Back to the original
นะครับก็ประมาณนั้นแหละ
making sure our
เขาให้ปิดเหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมนะคุณหมอ
Nice.
โอเค
While you were working, I went ahead and took care of your eye.
เสียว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 
We will observe our patient for several minutes to assure the corneas bond correctly.
ครับ แล้วคุณแล้วตานี้เปิดอยู่ทำไงอ่ะ
Quite amazing in this respect. It will be bonded back to each eye in moments.
ครับ
Even with the corneal flap bonded back in place,
อ๋อโอเคเขาบอกว่า เอาน้ำยาหยอด มันแล้วมันจะสมานตาน้ำยา
cornea still and massage if the patient
ถ้าเป็นน้ำยาของเขาไปหาคลิปดูก็ได้นะครับมันจะมีน้ำยาที่แบบสมานตาหยอดแบบทำเสร็จแล้วก็หยอดปิดแล้วก็หยอด
The patient for
แล้วก็เขาจะเอาไ
rubbing their eyes.
อ้เหล็กเนี่ยครับใดๆเหมือนว่าไม่ได้ใดแบบเสียบ
Immediately, or as
เหมือนว่าให้น้ำมันเข้าเปิดรูเรื่อยๆเปิดรูที่เราผ่าเปิดรูที่เราผ่าเรื่อยๆครับ
may now be driven won't be able to drive for a day
เปิดมันไปเรื่อยๆนะครับให้ มัน
She'll come back with her
ให้มันอะไรให้แบบน้ำมันเข้าแล้วมันจะสมานเองแล้วเขาว่าให้เอาเนี่ยปิดนะครับ จนกว่าจะหาย เขาว่าไม่กี่วันมันก็หายแหละประมาณน่าจะเกินอาทิตย์แหละผมก็ฟังไม่ทัน นะครับก็ประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์มั้งนะครับน่าจะประมาณนั้นอ่ะแบบใส่อยู่อย่างนั้นนะครับ กันไอ้ใส่อย่างนั้นคือแบบกันฝุ่นเข้ากันอะไรเข้านั่นเองนะครับเพื่อจะไม่ให้ลูกตาเรามันอะไรมากโดนอะไรมากก็คืออย่างนั้นก็คือคุณนอนไปเถอะทำเสร็จคุณนอนอยู่บ้านไปเถอะอย่าไปไหนเลย นะครับแล้วอย่าโดนแสงมากด้วยไม่แสบตาเวลาผ่าตัดใหม่ๆ นะครับก็ โอเคฝากไว้ที่เดี๋ยวคลิปหน้าก็โอ้โหดู เสียวนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคลิปหน้าก็เป็นความรู้เหมือนเดิมนะครับของการผ่าตัดหมอนะครับก็ในเกมจะลองเพศนะครับดูเป็นการศึกษานะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับให้เพื่อนรู้จักผมมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด sub นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อพูดคุยกัน นะครับผมอ่านตลอดทุกคอมเมนต์นะเอาจริงๆนะครับก็ สวัสดีครับสวัสดีครับฝากกับซีรีส์หมอโบ๊ทด้วยนะครับหมอโบ๊ทต้องไปแล้ว คนไข้เยอะคนไข้เยอะดูเลยต้องไปต่อเยอะมากสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายกดแชร์ด้วย นะครับต่อไปเราจะมาทำอะไรกันดีกว่าคอมเมนต์กันไว้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋ออ๋อ เอาละครับนะครับก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์ subscribe นะครับผมแล้วก็ ไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับแฟนเพจผมนะครับเพิ่ง 14,000 เองบางคนไม่รู้นะครับว่าแฟนมีแฟนเพจด้วยนะครับก็เสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเฟซส่วนตัวผมเลยครับแล้วก็ทาง IG ผมก็มีนะครับทิ้งไว้ใต้ description นะครับผมไปดูได้ อ่ะ แล้วก็ คลิปข้างๆนะครับทำนมนะครับกับแก้เล็บขบนะครับไปดูได้นะครับเป็นความรู้ แชร์คลิปนี้ด้วยนะอู้อู้อู้เย่